สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าสำแดงความรักของพระองค์ในขณะที่เราประสบปัญหาทุกข์ยากลำบาก แก้ปัญหาไม่ได้ ชัดมากกว่าในยามที่เรามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ประสบผลสำเร็จในชีวิต พระองค์สำแดงความรักของพระองค์อย่างสมบูรณ์ ชัดเจนบนไม้กางเขน ในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นวันดีหรือวันที่ร้าย ความรักของพระองค์ไม่เปลี่ยน พระเจ้าทรงพิสูจน์ความรักต่อเรา ตั้งแต่เรายังเป็นคนบาป พระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่แปดได้บอกว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา มนุษย์ทั้งหลาย โดยที่พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา มนุษย์ ในขณะที่เรา มนุษย์ยังเป็นคนบาป ในโลกที่เรามีความทุกข์ แต่ในพระองค์เรามีสันติสุขและชัยชนะ เพราะพระองค์สถิตอยู่ในเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สามสิบสาม พระเยซูตรัสว่า เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว ในพระคริสต์เราได้รับการอภัยบาปอย่างสมบูรณ์แล้ว และพระเจ้าไม่ทรงกล่าวโทษเราอีก ในพระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ได้บอกว่า ท่านทั้งหลายซึ่งก่อนเชื่อนั้นได้ตายอยู่แล้วทางวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นบาป อยู่ในบาป จึงทำบาป คือการละเมิดกฎทั้งหลายของพระเจ้า ตอนนี้ท่านรับเชื่อในข่าวดีแล้ว พระเจ้าได้ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตบังเกิดใหม่ในพระคริสต์ พระองค์ทรงยกเลิกกฎแห่งการกระทำที่บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ ซึ่งกล่าวถึงข้อบังคับที่เราต้องทำตามทุกข้อ โดยสมบูรณ์ ผิดข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ได้ ซึ่งมนุษย์เราไม่สามารถทำได้ พระองค์ได้ทรงยกเลิกมันไปบนไม้กางเขน พระเยซูได้ทำสิ่งนี้เพื่อให้เราได้รับการอภัย และกลับมามีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ในพระองค์ ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงสองได้บอกว่า เพราะฉะนั้นบัดนี้ไม่มีการกล่าวโทษแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์แล้ว เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎของบาปและความตายแล้ว นี่คือหลักฐานว่าพระองค์ไม่ทอดทิ้งเรา แม้ในวันที่มืดมน พระองค์ประทับอยู่ในเราเพื่อหนุนกำลังเรา ไม่ใช่เพื่อให้เราพึ่งกฎเกณฑ์หรือกำลังความพยายามของตัวเอง แต่ให้เราไว้ใจพึ่งพาพระวิญญาณที่อยู่ภายใน ดังนั้นเวลาที่ปัญหาถาโถม นั่นไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าห่างเหินหรือกำลังลงโทษเรา เพราะพระเยซูได้ชำระโทษของความบาปของเราทั้งหมดแล้ว ครั้งเดียวเป็นพอ เราเป็นที่รัก ถูกยอมรับจากพระเจ้าตลอดกาล และเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์เสมอ แต่อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นจากโลกที่ตกอยู่ในคำสาปแช่งในความบาปต่างหาก การเติบโตฝ่ายวิญญาณของเรามาจากการปรับเปลี่ยนความคิดให้เชื่อในผลงานที่สำเร็จแล้วของพระคริสต์ และปล่อยให้พระวิญญาณผู้สถิตอยู่ภายในทรงสำแดงความรักของพระองค์ผ่านเรา หากวันนี้ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาที่เป็นภาระหนักเกินกำลังจะแบก บอกพระองค์อย่างจริงใจเลยว่า พระเยซูขอบพระคุณที่ทรงสถิตอยู่ในลูก พระองค์ทรงเป็นกำลังและสันติสุขของลูก ในอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ยากลำบาก ความเจ็บปวด ความวิตกกังวล ความกลัวที่ลูกกำลังเผชิญอยู่นี้ แล้วพักในความจริงว่า พระองค์ทรงรักท่านและอยู่ฝ่ายท่านเสมอ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่เจ็ดได้กล่าวว่า จงละทิ้งความกังวลทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน พระเจ้าอวยพรครับ